คือตอนนี้ผมเปิดโลกโซเชียลตัวเองฮะ เปิดในแบบโซเชียลมีเดียตัวเองอะในเพจอะผมนั่งอ่านคือมีแต่คนพิมพ์คำว่าขอบคุณครับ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 ทีมอื่นมีปัญหาวงในแบบแมนยูไหมเอ้าเชลซีนี่ไงโค้ชไปแล้วนี่ไงเชลซีนี่ปัญหาวงในพอไหมเมื่อคืนถ้าแพ้วันนี้บิดเลยปะไม่นะผมคิดถึงช่องแชททุกคนนะ ผมไม่ได้กะจะบิดอยู่แล้วอะมีแชทบอกว่าดีแลบใบเหลืองเยอะสุดในลีกเชียดีแลบมึงเป็นใครนะเป็นกองกลางตัวรับเลยไอ้สัตว์อ๋อนึกว่านักมวย ที่แรกผมก็ได้ยินมาว่ามันเป็นนักเตะที่ชอบแถม แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแถมได้เกลื่อนกลาดขนาดนี้นะ แล้วเดือนนี้เตะบอลทุก 2 วันโอ้ยไอ้นี่ซิตี้ก็เซนเตอร์เจ็บไป 2 คนเมื่อคืนอะถ้าเกิดเมื่อวานผมไม่รู้เมื่อวานโรดี้จะมีช้ำๆหรือเปล่า แต่ซิตี้เจ็บไป 2 ตัวไม่รู้พักเท่าไหร่เนี่ยเซนเตอร์เขาอะซิตี้ก็อาจจะมีแกว่งๆเหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่รู้จะพูดถึงเขาทำไมวะว่าแบบซิตี้อาร์เซนอลวิลล่าผมไม่รู้จะพูดถึงทำไมวะแบบว่ามันดูห่างไกลอะ ผมแหงนมองดูอาร์เซนอลซิตี้วิลล่าแล้วผมรู้สึกปวดคอ ผมก็เลยไม่ค่อยแหงนขึ้นไปดูแล้วอะอยู่ๆก็ฟังวงแคสนะเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน คือตอนนี้คือฉันจะบอกว่าเชลซีเป็นเพื่อนกับแมนยูกับลิเวอร์พูลเหรอฉันบอกว่าส่งอาร์เซนอลเป็นแชมป์นะเฮ้ยโอ้โหผมจะพูดอย่างนี้นะเว้ยว่าถ้าอาร์เซนอลได้แชมป์จริงๆ ผมก็จะไม่ได้คิดว่าเชลซีเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เซนอลเป็นแชมป์นะเว้ยผมคิดว่าอาร์เซนอลถ้าเขาได้แชมป์ก็คือเขาสมควรได้เขาทำด้วยตัวเองเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นไว้นะครับรู้สึกผมมันไม่ได้เกี่ยวว่าเชลซีมาแบบว่าไม่แพ้แมนซีแล้วมันทำให้นอนเป็นแชมป์มันไม่ใช่เว้ยอาร์เซนอลเก่งอะไรปะอาร์เซนอลเก่งก็ ยินดีด้วยล่วงหน้านะ ยินดีด้วย <laughs> ถ้าอานอนว่างทัวร์อานอนจะมาหาโบเรื่องที่โบเจิมอะไรวะเจิมอะไรวะผมก็อวยพรเนี่ยเฮ้ยจะมาทัวร์เธออะไรผมอวยพรตลอดบอกแล้วถ้าอานอนได้นี่ถือว่าอานอนนี่ สมควรนะคู่ควรนะเชลซีเพื่อนรักนอนครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แชทไม่ได้เป็นเพื่อนรักกันแชทแค่รู้จักกันเฉยๆไม่ได้เป็นเพื่อนรักกัน ผมไม่ได้เป็นเพื่อนรักเขาเพื่อนรักบ้าอะไรแต้มห่างกัน18แต้ม19แต้มบอกเพื่อนรักแชทเพื่อนรักมันต้องแต้มห่างกันแบบ3แต้มแต้มหนึ่งแต้มเท่างี้เรียกเพื่อนรักทำมาเป็น stay humble อ้าวโอ้โหทำเป็น stay humble เห็นไหมนี่ไงพอพูดเรื่องดีๆ พอพูดด้านดีๆ ให้ก็มาหาว่าไม่จริงใจเห็นไหมมันน้อยใจเหมือนกันนะบางทีอะทำดีไม่มีใครเห็นอะที่ง่ายกับกองหลังซาลิบามากันเยสก็ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วปะตอนนี้แต่ว่า14 ประตูนะโหยผมมันโล่งอกเลย นึกว่าปีนี้นอนจะเสียประตูน้อยสุดต่ำกว่า 15 ลูกซะแล้วที่แรกอะแอบโล่งอกนะผมโล่งอกนะแบบเอ้ยโหเห็นตอนแรกแบบกี่นัดนะแบบ10กว่านัดแรกเสีย3ประตูผมว่าเอ้ยมันยังไงวะเนี่ยมันตึงหาเลยเหรอวะอ่ะตอนนี้เริ่มผ่อนคลายแล้วเริ่มแบบ โอเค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 ไม่ใช่ไม่ใช่สถิตินี้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรไหมเฮ้ยนัดหน้าผมต้องไปเยือนฟูลแลมว่ะลิเวอร์พูลมีอะไรแนะนำเชลซีปะหรือว่าแค่ระวังว่าอย่าไปลงไปรับแบบ low block แล้วก็ระวังลูกยิงไกลอย่างเดียวพอหรือไงสถิติ15ประตูนอนให้เพื่อนรักเชลซีคนเดียวโอ้โหผม ผมก็รู้สึกแปลกๆนะที่แบบอยู่ดีๆแฟนอาร์เซนอลมาเรียกแฟนเชลซีว่าเพื่อนรักเพื่อนรักผมก็รู้สึกเขินๆนะแชทรู้สึกก็แบบผมก็ไม่กล้าไปเทียบอะไรแบบผมรู้สึกว่าผมก็ต้องแบบเจียมเนื้อเจียมตัวว่าเราเป็นผู้น้อยนะผู้น้อยแบบผู้น้อยอันดับ5แล้วก็คงแบบไม่รู้เหมือนกันเวลาเจอเพื่อนได้ที่หนึ่งของห้องมาบอกว่าเราเป็นแบบเพื่อนรักเพื่อนรักผมก็รู้สึกแบบเอ้ย ใช่เหรอวะเพื่อนแล้วเจอกันในคาราบาวยังไงอ่ะเพื่อนอะไรเงี้ยเจอคาราบาวจัดชุดใหญ่ไหมครับ ผมกลัวโอ้โหกลัวผมกลัว <laughs> สำหรับแฟนอาร์เซนอลที่กำลังบอกว่ากลัวกลัวเชลซีคุณเข้า Google Image แล้ว search ว่าเลียมโรซิเนียแล้วให้คุณคิดใหม่ว่าคุณจะกลัววะเชลซีมันดีเป็นนัดๆว่ะผมว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่ใช่เอาจริงนัดนี้มันเล่นอย่างเทพเลยเดี๋ยวพอนัดหน้าอย่างมันก็ไปหลุดเหมือนเดิมอ่ะผมรู้จักเชลซีดีมันไม่เล่นอย่างนี้ทุกนัดหรอกอย่างเพื่อเชื่อผมว่าเลียมดีแลบเมื่อคืนเอาจริงแค่เอาแค่ในฟุตบอลอ่ะผมว่ามันเล่นดีนะเว้ยแต่ว่ามันคงไม่เล่นอย่างนี้ทุกนัดอยู่ดีอ่ะมันคงไปเลอะเทอะของมันเหมือนเดิมอ่ะสเปอร์ผมได้บทเรียนจากบางทีมเลยไม่โดนแสแลงคาบ้านนะแชทบอกเอ้ยโอ้โหเจ็บจี๊ดนะนี่เจ็บจี๊ดนะจะบอกว่าใครมันจะโง่โดนแสดงคาบ้านวะกูเจ็บจี๊ดเลยวะก็ไม่ขนาดหรอกแชทมันก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเชลซีอ่ะมันไม่ขาดหรอกครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะ ขนาดซันเดอร์แลนด์ยังเสมอซิตี้ได้อะเชลซีมันก็อยากลองทำดูบ้างนะแชทนะมันก็ต้องเรียนรู้กันไปนะทุกคนผมรู้ดีว่านัดหน้าถ้าเกิดมันไม่ชนะฟูลแลมนัดวันนี้ที่ทำมาก็ไร้ค่านะถ้าสมมติว่าชนะแมนซิตี้มาโบจะเป็นยังไงผมก็เป็นเหมือนเดิมแหละครับแชทผมก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็พูดจาสุภาพเหมือนเดิมกับช่องแชทแหละผมคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอกเพราะว่าผมรู้สึกว่าผลบอลนัดเดียวไม่ได้เปลี่ยนตัวตนผมชัดผมยังเป็นคนที่นอบน้อมเหมือนเดิมทุกคนyou know me you know me แต่ในคลิป short จำได้ที่บอกว่าแมนซีกับนอนเลือกแมนซีโอ้มันโดนบังคับครับคือ มันก็เป็น ทางเลือกที่ผมลำบากใจเหมือนกันถ้าเกิดให้ผมต้องเลือกระหว่างซิตี้กับนอนเป็นแชมป์อ่ะผมก็ลำบากใจเหมือนกันแต่คือผมต้องเลือกจริงๆนะ คือตอนนั้นคือผมอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจเหมือนกันที่ไม่ได้อยากจะต้องเลือกหรอกแต่ว่ามันทำไปเพราะมันเป็นเรื่องของ มันบีบบังคับอะครับแชทนะจงโปรดจงเข้าใจผมก็พอฮะลอนดอน is blue นะเควินบอกโอ้โหนะเควินแต่ไม่หาหรอกครับมันตอนนี้มันไม่ใช่สีน้ำเงินนะทีเดียวนะ ก็ มีทีมอื่นนี่ก็ฟอร์มร้อนแรงกว่านะแชทแล้วให้เกียรติเขานะมาเล่นกับบาร์ซ่าไหนเกมมากันโอ้ยคำถามนี้ยากเลยแชทเอาเป็นว่าถ้าเป็นในลีกเอาเป็นบาร์ซ่าแล้วกันแต่ถ้าเกิดเป็นใน UCL เป็นมาดริดแล้วกันนะแชท เอาเป็นว่าประมาณนี้คำตอบมานี้แชทเอาคนละถ้วยเก่งคนละถ้วยแชทเก่งคนละถ้วยนะพอตเตอร์ comeback แชทบอกโอ้โหมันคุมสวีเดนอยู่มันจะ comeback แล้วว่าแชทให้มันคุมสวีเดนก่อนเด้มันจะพาเกียวเคเลสกับอีสักไปเฉิดฉายบอลโลกอะเฮ้ยตลาดหน้าหนาวนี้จะได้ใครครับอยากได้เซนเตอร์แบ็กที่เก่งกว่าชาโลบาบาเดชิลครับแต่ใต้คอมเมนต์ไฮไลท์เวลานอนชนะแฟนแมนยู 90% บอกอยากเห็นนอนเป็นแชมป์ ผมยังรู้เพราะอะไรเฮ้ยใช่หรือเปล่า คิดเองเองวะเนี่ยหยอกหยอกหยอก <laughs> เฮ้ยแชทตอบทีแชทแมนยูอธิบายทีแชทว่าผลเมื่อคืนนี้แฟนเชลซีดีใจกับแฟนอาร์เซนอลดีใจแชทว่าแฟนบอลทีมไหนดีใจมากกว่ากันผมยังเห็นแฟนเชลซีบางคนยังอยากแพ้เลยครับเฮ้ยโอ้โหผมไม่เคยนะผมไม่เคย แต่เข้าใจได้ใครอยากแพ้อยากชนะผมไม่รู้แต่ว่าตัวผมไม่ได้อยากแพ้อยู่แล้วแข่งเอติฮัดที่จะที่อิมิเรตก็เข้าใจได้เพราะมันก็เป็นโอกาสที่ดีไงมัน6แต้มแล้วนะ นัดหน้าลิเวอร์เจออาร์เซนอลใช่ไหมที่อิมิเรตใช่ไหมถ้าอยากให้พรีเมียร์ลีกกลับมาลุ้นมันๆลิเวอร์พูลก็ต้องทำในสิ่งที่ควรทำนะแล้วผมเชียร์ใครดีอะแฟนเชลซีเชียร์ใครระหว่างหงส์กับอาร์เซนอล ถ้าเราเชียร์นอนก็คือเราก็มีโอกาสแต้มเข้าใกล้หงส์ แต่ถ้าเกิดเราเชียร์หงส์ก็คือแต้มเราก็จะไม่ทันหงส์สักทีเราเชียร์ใครดีอะแฟนเชลซีช่วยผมคิดหน่อยดิ เฮ้ยโอ้โหอันนี้มันก็มีเรื่องของผลประโยชน์นี่หว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทีมผมจะชนะฟูลแลมหรือเปล่านะแค่คิดเฉยๆว่าแบบแล้วก็ต้องเชียร์ใครทั้งนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดแบบ ผลประโยชน์ร่วมกันเชียร์นอนใช่ไหมเพื่อให้แบบให้แต้มมันแบบหงส์จะได้แต้มไม่หนีฮะต้องเชียร์นอนนะการติด top four ไม่ได้ฉันบอกโอ้โห จะเอาไหมล่ะ top four ไอ้สัสกูไม่ได้ขู่นะไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงจะเอาไหมล่ะ top four กำลังใจที่นายมีให้ฉันฉันไม่ทำให้นายผิดหวังหรอกเด็กเชลซี เห็นปืนในมือใช่ไหมล่ะฉันนี่แหละจะล้างแค้น ไอ้หงตัวนั้นเองโคตรเบียวไอ้เหี้ยผมไม่ได้เบียวฉันแค่เป็นหนึ่งเดียวกับฟุตบอลใครจะเชียร์ที่ไม่มีเพื่อนเอ้าโอ้โหแล้วเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อนไม่เพื่อนน่ะฮะแต่ผมว่าเชลซีมึงไม่ต้องไปคิดมากคู่เรามึงคิดคู่ตัวเองก่อนสวัสดีเพื่อนสมาชิกครับผีสิงก้าคนละแต้มนะฉันบอกเฮ้ยเอ็งลืมหงได้ไงวะเอ็งลืมหงเหรอโบเชลิเวอร์ได้เลยแต่ขอคาราบาวก่อนได้ไหมว่าเขามั่นใจโอ้โหเอาหมดเลยนะ เดี๋ยวเขาหมั่นไส้นะเอาไว้เรต้านะเขาหมั่นไส้นะ เอาหมดเลยนะคือ แชมเปี้ยนลีกก็เอานะคาราบาวก็จะเอาพรีเมียร์ลีกก็จะเอาใช่ไหมเอาหมดเลยเองไม่แบ่งใครเลยดิเนี่ยข้ารู้แล้วเองโดนหมายหัวแล้วเนี่ยเองไม่แบ่งเลยเหรอแชมป์บอกทีมไม่ได้แชมป์เมเจอร์20 ปีไล่กระทืบเรามันก็ไม่เห็นกระทืบตรงไหนเลยมันก็ไม่มีอะไรบอลมีแพ้มีชนะยอมไม่ได้ มันไม่ใช่ว่ามันยอมกันไม่ได้แต่มันแค่ผมจะบอกใช่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปชกไปต่อยคนกันทุกวันใช่ไหมเราก็มันก็พักกันก็ได้ใช่ป่ะเวลาที่เราเห็นใครสักคนหนึ่งที่เขาประกาศกร้าวถึงข้อดีของทีมที่เขาเชียร์มันคือแสดงถึงความที่เขามี passion ความที่เขามีความรักต่อฟุตบอลและหลงใหลต่อฟุตบอล มันคือความรักแชทมองให้มันเป็นเรื่องสวยงาม เข้าใจปะ เราเปลี่ยนมุมมองเราดิ มองให้มันเป็นเรื่องสวยงามว่าเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเคยผ่านมาเราก็โอเคเราแค่นั้นเราอย่าไปคิดมากก็มันเป็นเรื่องของแบบ การ เผยอเอ้ออวดอะไรเราเรายินดีดิความรักคือสิ่งสวยงามแชท ใช่ไหมแชทบอกเบียร์อีกแล้วโอ้โหอะไรวะนี่ผมพยายามจะทำให้สังคมมันดีขึ้นอยู่นะเว้ยถ้านอนได้แชมป์นอนจะสีอะไร สำหรับใครจะสีอะไรไม่รู้สำหรับผมสีน้ำเงินตลอดกาลวันนี้ผมส่งลูกไปที่โรงเรียนหันไปเจอแม่ของเพื่อนลูกโคตรสวยมากคือแบบอ้ำพัชราภาจีบเลยดีไหมครับอ้าวรออะไรอ่ะถ้าสมมติโค้ชทุกคนว่างงานพร้อมมาเชลซีหมดโบเลือกใครถ้าทุกคนว่างงานหมดเอาใครอ่ะผมเอาเจงครับ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.